มีวันโดนจับด้วยเหรอ
ช่างลอยจับ
ตาชั่งลอยครับพี่น้อง โอ้ พี่น้องครับโดนตาชั่งไปห้าหกหมื่นครับ มาชมนะครับบรรยากาศเลิกงานครับพี่น้องเคลียร์เที่ยวครับ เคลียร์เที่ยว วิ่งดินครับพี่น้อง
แล้วคุณแม่
อ่า บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับ
เอออันนั้นเป็นอันนั้น
อ่าโอเคครับก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม
อยู่นี่แล้วกัน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอลีฟท์ สายมันครับ
ญี่ปุ่นจังอันติ๊ก ติ๊กไว้แล้วก็จังบอกเก
แท่นที่เจนี่
อันนี้เท่าไหร่เด็กห้าสิบ
งานหาสิบ
ห้าสิบ
วันนี้รวมกี่เที่ยวครับพี่ น่าจะร้อยได้ไหม
ไม่
ไม่ถึงเนาะ โอ้
ได้ประมาณหกหก หกสิบเจ็ดสิบเที่ยว
หกสิบเจ็ดสิบเที่ยวครับพี่น้อง วิ่งวิ่งประมาณสักห้าหกคันเนาะ
มีมีเท่านี้
โอ้เหลือสามคัน
สี่คัน
เหลือสามสี่คันครับพี่น้องกลับบ้านหนึ่งคันครับ
ไว้คัน
มาดูสเมียนครับ
คันคันแม่นอยู่ครบปานนี้เด้อ เบิดเบิด ที่เจ็ดนี่แล้ว
<laughs> มาดูครับพี่น้อง
ทุกอย่างยี่สิบบาทก็มี
มาต่อที่ อี พี สองครับเคลียร์เที่ยวครับ พาพี่น้องมาชมว่าเคลียร์เที่ยวยังไงครับสำหรับสิบล้อ สิบล้อกับหกล้อครับ มาดู ก็จะคล้ายๆกันครับกับหกล้อครับพี่น้อง
ครบตีครบตีเนาะ
แต่ราคาเที่ยวก็จะแตกต่างกันออกไปครับ
ครบตีเนาะ ครบอย่างเดียวดิ
เจ็ดหกกับเจ็ดมาเจ็ดหกหลัง เอาร่วมกันมาหลด กับหกเลย มันจะเป็นหก เจ็ดเนี่ยสอง
นี่เป็นบรรยากาศที่
สอง
หลายท่านนะครับไม่เคยเจอครับพี่น้อง
หอดปานนั้น
บรรยากาศนี้
เอาแต่แต่ถ้าควันควันถือกัน
บรรยากาศเคลียร์เที่ยวครับ
แต่มือแรกเลยท่านทวงเทีย อืม จับ จับพวกเมื่อเมื่อถึงจับได้ได้เท่าไรได้
มีวันโดนจับด้วยเหรอ ตาชั่งลอยครับพี่น้องตาชั่งมหาสารคามใช่ไหม <laughs> <laughs>
เอาเก็บไว้สิ เอาให้เพื่อน เอาให้เพื่อน
ใส่ถุงใส่ถุง
นั่น
โดนไปกี่บาทครับ
ฮะ
โดนไปกี่บาท
ห้าหกหมื่น
เจ้าทะเบียนหยัง
โอ
แปดหนึ่งสามสี่เก้า
้ พี่น้องครับโดนตาชั่งไปห้าหกหมื่นครับเหมือนโอลีฟท์สายมันเลยครับผม ผมโดนแต่ละทีนี่โอ้โห
เขาบ่เป่าไปถามแล้ว เดี๋ยวผมกี้ เพราะว่าร้านค้ามันหลายเขาบ่ให้เป่า
ทะเบียนหยังก่อน
แปดหนึ่งสามสี่เก้าเก้า ห้องกันแล้ว
อ่า
ก็เก็บไว้ดิมันใส่
เก็บไปตอนนั้นเอาไปเบิกเงินไอ้เก็บไปเบิกเงิน
บรรยากาศหลายคนไม่เคยเจอครับพี่น้อง
ไว้หาถุงไป
หลังจากเคลียร์เที่ยวก็จะเป็น
ถุงไปให้แม่ หมดละ
โอ้ย
อ่ากลับบ้านแยกย้ายครับพี่น้อง
ถุงยาง ที่หกไปเขียนไว้บ่อยู่หั่น
ของคนนี้เดี๋ยวผมมาอีก
วันนี้ได้ประมาณหกถึงเจ็ดสิบเที่ยวครับ
บ่เขาบ่ให้เป่าไปถามแล้วเขาเอาไปเฮ็ดยาง
ใส่อะไร
บ่ว่า
ที่หาได้
เออ ว่าร้านค้าเขาว่าซั่น
เปิดผู้ใดถุง
บ่มีแล้ว
เขาก็ปิดแล้วล่ะค่ะ
พุ่นแล้วบ้าน
เดี๋ยวเอามาทั้งหมดโลด
ท่าสงควานทั้งบ้านยายเยี่ยพุ่นแล้ว
ทั้งหมดมันได้เท่าไหร่ รวมทั้งหมดเลย
เป่ากองบ่
เอาขวาง
โอ้สมัยนี้หาหมองเป่ายากครับ
เฮ็ดหยังขึ้นจอบแต่สิร้องเรียนคน
เมียนครับ
ย่านกันได้ดี
กลัวกันได้ครับพี่น้อง
เรียนดิน
ต้องเข้าใจครับ
ร้องเรียนเป่ากวางก็ร้องเรียน
ครับเพราะว่าโอลีฟท์ก็เดินสายรถบรรทุกเหมือนกันครับพี่น้องเป่ากองแต่ละทีนี่โอ้ย หาเป่ายากครับ
กระจาย
เออ หาเป่ายากมาก ต้องมีปั๊มลมครับที่บ้าน
สิบสี่บ่แม่นติ
เออผมมีกระเป๋าละ
วันที่เจ็ด
ผมมีกระเป๋า
พาพี่น้องมาชมหน้ารถครับ สภาพสวยๆครับ อยู่กับเจ้าฟูโซ่ครับ งานเคลียร์เที่ยวครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ก็ ถ้าใครสนใจครับ อยากจะวิ่งงานครับ ก็ต้องดูด้วยครับว่า กฎหมายเขาออกมายังไงนะครับ ก็น่าจะเป็นหกล้อก็ไม่เกินสิบห้าตันครับสิบล้อก็ไม่เกินสามสิบหรือว่าสี่สิบตันประมาณนี้ครับราวๆนี้ครับพี่น้อง แต่ส่วนมากก็ ถ้าเราไม่เบรกก็ไม่รู้จะแดกอะไรครับพี่น้อง ถ้าเราไม่แบกก็ไม่รู้จะแดกอะไรแล้วนะครับเพราะว่าทุกวันนี้น้ำมันแพงครับ
ทั้งหมดเจ้าได้ใส่ก่อน
ห้าสิบสาม
สามทะเบียนนี้วะ
อู้ พี่ได้เท่าไหร่นะ
ห้าสิบสาม
ห้าสิบสามเที่ยวกี่วันสี่วัน
สี่วัน
โอ้สี่วันได้ห้าสิบสามเที่ยวครับ สุดยอดมากครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องนึกถึงใจเราใจเขาครับ
ทะเบียนเจ้าไหน
ถ้าเราไม่นึกถึงใจเขาใจเราครับพี่น้องวิ่งงานก็ลำบากครับ แต่ชาวบ้านก็ต้องเห็นใจครับพี่น้อง บางที
อันนั้น
<laughs> โอ้กลับบ้านแล้วครับ สเมียนครับ
ฮะ อันนี้ก็
โอเคครับพี่น้องอี
สูงแล้วมันบ่
พี สองครับ แนวดราม่ากันหน่อยครับ หลายสิ่งหลายอย่างครับ ต้องเจอครับ
ใช่อยู่
ตอนนี้วิ่งเหลืออยู่รถสี่ห้าคันนะพี่น้อง โอเคครับพี่น้องถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องลิฟสายมันครับพี่น้องไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ